อะไรอ่ะ
อันนี้
พี่พ่อมีพิรุธนะ
ครับผม
มีพิรุธแล้วนะ
ไม่เมื่อกี้เห็นมี มีอันนี้ครับ
อะค่ะ เอาเอาละคะ นึกว่าเขินอยู่ โอเคค่ะ ในที่สุดก็ถึงวันของเราอย่างเต็มที่แล้ว
ครับผม
ค่ะยังไงดีคะ
ครับ โอ้สำหรับผมนะครับก็ ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆแล้วที่แบบวันนี้ได้มาถึงแล้วครับก็เป็น Fitting อย่างทางการนะครับแล้วก็ได้ ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็พวกผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ
ครับก็สำหรับก้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็แบบคิดว่าแบบเพื่อนพี่พี่เพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆทุกคนก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบจะได้ แสดงในโปรเจกต์นี้ครับก็ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบมีเรียน acting ด้วยมีเวิร์กช็อปด้วยแบบหนักเลยก็ พวกเราก็แบบอยากจะทำให้แบบออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อืมเป็นไงเมื่อกี้ fitting
เมื่อกี้ fitting ก็
สนุก
แอบเห็นคนเขินนะ
อืม
จริงเหรอครับ
มันเขินตรงไหนน้องก้อง
กล้องเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไงพี่โทยังไงคะเราไม่เขินเหรอ
นิดหนึ่งครับ
เออตรงไหนตรงไหนที่มันเขิน
ตรง ตรงที่ถ่ายรูปครับ
<laughs> Fitting ก็คือถ่ายรูปแล้วแล้ว
อ๋อ
คนคนเยอะคนเยอะก็เลยเขิน
คนเยอะเกินครับ
กินเขินตรงที่พี่ๆเชียร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะจริงๆคือเรากลับมาแบบว่าได้ใส่ชุดนักศึกษาเนอะเพื่อเตรียมแบบว่าเข้าโปรเจกต์นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ของน้องก้องน่าจะผ่านมาไม่นานใช่ไหม
ยังใส่อยู่
ใช่ครับกล้องยัง
ตอนนี้ตอนนี้
ใส่บ้างครับ
กล้องใส่เสื้อช็อป
ไม่มันร้อนเสื้อช็อปใส่ไม่ไหวใส่ชุด
อ๋อ
และระหว่างเสื้อช็อปกับเสื้อนักศึกษาสีขาวไหนชอบมากกว่ากันคะ
นักศึกษา
ผมเหรอครับ ชอบทั้งคู่ครับ
ไม่ถึงชอบน้องก้องใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
หรือว่าชอบน้องกล้อง
ใส่อะไรก็ชอบหมดครับ
ยังไงคะ
อ่ะจากจากจากที่แบบว่าเวิร์กช็อปมายังมีแบบตรงไหนที่เราหนักใจบ้างไหมเอ่ย
ครับตรง
ที่หนักใจเหรอครับ เอาเป็นที่แบบกังวลนิดนึงได้ไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแบบ รู้สึกว่าแบบกล้องก็เพิ่งถอดเหล็กมารู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยชินกับการพูดเท่าไหร่
ครับสำหรับผมนะครับก็
แล้วก็แบบพูดเร็วไปนิดนึงด้วย
ครับสำหรับผมนะครับก็มีกังวลเรื่องการพูดแล้วก็การใช้ voice ครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยผมยังไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็จะไปอ่าน หนังสือ ภาษาไทยเยอะๆครับแล้วก็
ภาษาพาที
พูดให้ใช้วรรณคดีลำดำใช่ครับ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับแบบในการเรียนรู้ภาษาไทยมากกว่านี้ครับแล้วก็การพูดก็อยากให้มีบีทตามพี่หมื่นฟ้าครับเพราะว่าการพูดแล้วแบบอะไรที่เล็กๆและมีรายละเอียดเยอะๆก็จะพยายามทำให้เหมือนพี่หมื่นฟ้ามากที่สุดครับ
มันมีคำไหนที่รู้สึกว่ายังไม่เข้าปากบ้างไหมคะเท่าที่แบบว่าเราลองลองฝึกพูดมา
ไม่ มีเยอะเลยครับ <laughs> มีเยอะเลยครับเอ่อก็มีเรื่องของเอ่อการพูดเป็นประโยคครับบางครั้งผมไม่เข้าใจประโยคอย่างนี้ผมก็จะพูดสลับไปสลับมาอย่างเช่นแบบอ่ามีบทหนึ่งนะครับที่พี่
ตอนที่เราลองเวิร์กช็อปแล้วเราก็แบบมีแบบลองเอาบท
อ่ะ สอนใช่ ใช่บทแบบจาก
มาลองเล่นดู
ใช่ครับอะไรนะอะไรอนาคตอะไรนะบอกว่าแบบเออแบบผมจะไม่เสี่ยงอนาคตผมไปตอนนี้หรอก
อ่า
นี่ครับแต่ว่าตอนนั้นนะผมพูดว่าผมจะไม่เสี่ยงตอนนี้หรอกอนาคตผมอะ <laughs> ครับมันก็สลับกันใช่
เรียงประโยค
ใช่ครับ
ครับเป็นแบบปัญหาเรื่องประโยคครับ
แล้วทางน้องก้องช่วยบ้างไหม
กล้องช่วยหัวเราะครับเพราะว่าแบบมันมันตลกอะแบบเข้าไปแล้วแบบ <laughs> เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่แล้วก็แบบก็ท่องสักแป๊บหนึ่งก็ทำได้แล้วครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีน้องก้องคอยช่วยครับ
โอ้โห
เออน้องก้องน้องก้องนี่ถอดเหล็กแล้วพร้อมที่จะเป็นแก้มย้อยเต็มที่แล้ว
แล้ว
ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยรู้ว่าจะมา fitting วันนี้เมื่อวานก้องก็เลยไปกินหมูกระทะมาเลย
เออ
อืม
เพื่อให้แก้มย้อย
เพื่อให้แก้ม
ข้ออ้างในการกินกินหมูกระทะ
เออแล้วพี่โทล่ะ character พี่หมื่นฟ้านี่ลึกๆนี่คือเหมือนเราไหม
ครับเอ่อถ้าเทียบโดยตรงแล้วก็มีมีส่วนที่คล้ายมากๆเลยครับแล้วก็มีส่วนที่ไม่เหมือนเลยก็มีครับอย่างเช่นที่ไม่เหมือนก็คือเป็นความที่พี่หมื่นฟ้าเป็นคนที่สู้งานมากๆเลยครับแบบคือในในใน part ของการทำงานพี่หมื่นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบเด็ดขาดแบบทุกอย่างเลยครับแบบเป็นคนสุขุมอย่างนี้เขาก็จะแบบ
สุขุมวิท
ไม่ใช่อันนั้นถนน
อ๋อ
ครับก็จะดุมากๆเลยครับในการ part ของ part ของการทำงานครับแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องที่รักอย่างนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบอบอุ่นน่ารักน่ารักครับ
อ่าแล้วแล้วพี่โทจริงๆเป็นยังไง
ครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอบอุ่นหรือเปล่าแต่ว่าให้น้องก้องตอบละกัน
อืม
ยังไงคะสุขุมวิทไหม
น่าจะไกลไปหน่อยครับรถติดด้วยก็
อืม
แล้วยังไงเขาเหมือนไหมเขาเหมือนพี่
ก็ก็เหมือนนะครับรู้สึกว่าที่มีไม่เหมือนมีแบบแค่แบบน้อยมากที่ไม่เหมือนเขาบอกว่าหล่อกว่าจริงไหมครับทุกคน
มาตั้งตัวละครตัวเอง
ยังไงอะก็
ครับผมก็ก็ถ้าเรื่องแอคก็คือ ผมว่าแบบพอสูสีกันเลยแล้วแบบระหว่างพี่หมื่นฟ้ากับพี่โท
โอ้โห อืม
แต่ว่าแบบรู้สึกว่าพี่หมื่นฟ้าจะเป็นเป็นแบบคนที่แบบ ตัดสินใจเร็วแบบตัดสินแบบ
อืม
เด็ดขาดมากกว่าแต่แบบพี่โทเขาแบบอาจจะแบบคิดรอบคอบกว่าว่าแบบเออเราควรจะทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ใช่ครับใช้ใช้เวลาในการตัดสินช้า
ใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยก็เลยแบบมันก็มีอาจสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเพราะว่าแบบถ้าเรารีบไปเลยบางครั้งเราก็อาจจะแบบใจร้อนเกินไปหน่อย
ครับ อืม
และที่รักกับกล้องล่ะคะ
ก้องว่าที่รักกับก้องก็ แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าจะมีแค่บางอย่างที่ไม่เหมือนกันคือที่รักจะเป็นคนที่แบบ ชอบทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบรักทุกอย่างแบบรักแมวรักแมว
อืม
คือรักทุกอย่างเลยแต่ว่าแบบก้องจะมีแบบสิ่งที่กลัวเหมือนกันก็เลย แล้วก็ที่รักเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา แต่ก้องรู้สึกว่าแบบก้องมองแบบโลกในความเป็นจริงก็เลยรู้สึกว่า มันก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีตลอดแบบไม่ได้ดีเสมอไปก็รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อที่แตกต่างระหว่าง ก้องกับที่รักเหมือนกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราแบบว่าสวมบทเป็นที่รักไปเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะต้องกลายเป็นคนแบบ energy เดียวกับที่รักไหม
ต้องเป็น energy เดียวกับที่รักเลย
ส่วนพี่โทเนี่ยก็คือพี่หมื่นฟ้าเนอะเขาจะเป็น feel แบบโอ้โหเศรษฐีรวยมากเออสายเปย์
ใช่ครับ
อันนี้เตรียมเปย์ได้ยังคะหรือว่าเปย์อยู่
อันนี้เดี๋ยวให้พี่หมื่นฟ้าเปย์ครับ
เอาแล้วพี่โทอะ
พี่โทพี่โทขอนิดนึง ครับผม
เปย์ปะ เขาพร้อมเปย์ไหม
เป็นบางโอกาส
บางโอกาสที่ได้เจอครับ
อยากไปกินหมูกระทะ
ใช่ครับ แล้วก็กินอย่างอื่นด้วย
พี่โทบอกจะซื้อร้านหมูกระทะเลย
อืมตอนไหนไม่ใช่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 
ซื้อแฟรนไชส์มาเปิด
หมื่นฟ้าที่จะซื้อร้านหมูกระทะให้
พี่โทมัส แบบว่าแบบเปิดหน้าบ้านแล้วแบบมีแค่โต๊ะเดียว
<laughs> อืม
ลูกค้ารับรับลูกค้าคนเดียวเหรอคะ
ใช่
อืมครับ ครับ
อันนี้บอกอันนี้อันนี้น้องน้องกล้อง
พนักงานก็คือผมคนเดียวเหมือนกัน
น้องกล้องบอกหรืออวด
อันนี้แบบบอกให้พี่เขารับรู้จะได้เปิด
อื
ว่าอยากได้อ่ะ
ใช่
มครับอ่ะพี่ก็อยากได้ลูกค้าเหมือนกันนะครับต้องมาทุกวันนะ
ได้
อืม
เขาให้ไปเปิดหน้าบ้านเขา
ได้โอ้โหหน้าบ้านน้อง ไม่ <laughs> มีที่ให้เปิดแล้วครับ
อืมอ่ะยังไงแล้วยังไงเราให้เขาไปเปิดไหม หรือเราจะเคลียร์พื้นที่เขาไหม
อืม
เดี๋ยวเอาจักรยานออกให้
โอเคได้
ก็โต๊ะเดียวอะเนาะลูกค้าคนเดียว
ใช่โต๊ะเดียว
อืมโต๊ะเดียวเก้าอี้เดียว
เก้าอี้เดียว
อืม
อืมแล้วในใจคนเดียวหรือเปล่า เห็นไหมพี่เก่งไหมเก่งนะข้างหลังเขา พี่โทเขาจ่ายและโต๊ะมาว่าไงน้องก้อง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยังไง
ชึ่ง
เอาไว้
ครับผม
เขินเหรอ
นิดนึงนิดนึง
อืม นี่เขาถอดเหล็กดัดฟันน่ารักนะ
ครับ อืม ตอนถอดกับไม่ถอดก็
น่ารัก
น่ารักคนละแบบครับ
ล่าสุดเห็นเขาทำคุกกี้เขาเอามาให้ชิมบ้างไหม
คุกกี้อ๋อเขากินหมดแล้วอ่ะ
ไม่ถึงว่าหมดแล้วคือเขาไม่ได้เอามาให้เราแล้วเหรอ
หมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับ
ใช่ครับ
ทำไมไม่แบ่งพี่โทบ้างคะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะทำใหม่ให้ครับ
อืมได้เดี๋ยวก็จะทำใหม่
ใช่
สักวันหนึ่งที่อยากทำแล้วกันนะ
ได้ครับ
จะ
อย่า
จะทำให้พี่โทเยอะแค่ไหนชิ้นเดียวหรือว่าโหลหนึ่ง
แต่เอาเป็นชิ้นเท่านี้ชิ้นเดียวชิ้นเท่านี้
โอ้โหเข้าเตาอบได้ปะเนี่ย
เขาไม่ได้ต้องซื้อเตาอบใหม่แล้ว
อ๋อซื้อเตาอบใหม่
อ๋ออันนี้คือบอกใครบอก
ก็คืออ๋อเดี๋ยวน้องก็จะไปซื้อเองใช่ไหม
ไม่พี่โทรซื้อมาให้
ครับก็รอติดตามครับคุกกี้ของน้องกอง
อ๋ออ๋อไม่ใช่พวกที่รอติดตามคอนเทนต์นั้นเลยใช่ไหม
อ่ะผมรอติดตามครับ
ทำไหมคะสรุปแล้ว
ทำได้ครับทำได้ตลอดแต่ว่าแถมแบบยาแบบท้องแก้ท้องเสียด้วย
ได้ครับ
ขายแบบเป็นแพ็กเกจ
แบบต้องการแบบใส่เข้าไปในนี้ด้วย
คู่กัน
ทำไมเราไม่มั่นใจหรอคะ
มั่นใจครับแต่ว่าแบบ
ไม่คือน้องน้องเขาจะให้ผมปวดท้อง
อืม
เล่นๆครับผมใช่ครับนั่น
ยังไง
อ่ะโอเคอ่าเมื่อกี้เนาะที่พี่ออฟบอกแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้ดูปีนี้แน่นอนเออเรากลัวไปว่าเฮ้ยเวลามันจะแบบเราจะต้องเร่งถ่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อะอะไรนะครับเล่นถ่าย
เราจะต้องเร่งถ่ายเลยไหมเพราะว่าแบบซีรีส์เขา
เร่งเร่ง
อ๋อเร่งถ่าย
วางแผนไว้เลยว่าจะได้ดูปีนี้
อ๋อ
อ๋อครับก็
เป็นกังวลไหมคะ
ครับก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างก็จะไปด้วยดีครับ
เขาก็น่าจะทันอยู่แล้วแน่ๆเพราะว่าแบบเราก็จะมีการเปิดกล้องภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะยังไงก็ทันออนปีนี้แหละครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือพี่โทก็คือถนัดเรียกที่รักหรือยังคะ
ครับอ๋อถ้าแบบเรียกอยู่แล้วครับเอ้ย
นะ
นะ
เอ้ย
ไม่โอ๊ย
เขาไม่ค่อยไม่ค่อยแข่งภาษาไทย
ไม่ ใช่ครับเพราะว่าเรียกน้องก้องอยู่แล้วแล้วก็แบบเรียกที่รักบ่อยครับอืม
อ่าฮะตอนนี้กล้องเริ่มชินยังเวลาถ้าเกิดว่าพี่เขาจะเรียกที่รักให้มันแบบว่าเข้า
เรียกเรา
character อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็เริ่มชินแล้วครับเพราะแบบมีเวิร์กช็อปกันมาไงก็เลยแบบ
อืมไหนลองดูที่รัก
เออ
เออ
ไหนลองเรียกไหนลองเรียกที่รักในแบบที่หมื่นฟ้าหน่อยสิ
นะครับ <laughs> ที่รัก
ที่รักว่าไง
ฮะ
ยังไงคะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ได้ได้ได้
เรียกที่รักได้แล้ว
บอก เขาเรียกที่รักเรารักยัง
อ่ะโอเคค่ะฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆเราติดตามเนาะเดี๋ยวจะมีทั้งแบบเอ่อบวงสรวงและเปิดกล้องด้วย
อ่า
ครับก็เอ่อฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky the Series ด้วยครับ เพราะว่าก็พวกเราเป็นนักแสดงนำนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผม แล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ แล้วก็ขออิง นะครับ
อ่า
uh, uh, please follow us the Your Sky series. Uh, Thomas and Gong will do our best to uh, make this series the best series that we ever made.
ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ทางค่ายก็มีประกาศวันบวงสรวงไปแล้วนะครับ ก็ อยากให้พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้กำลังใจเราในวัน ที่บวงสรวงด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีถ่ายคิวแรกภายในเดือนนี้ด้วยก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทีมนักแสดงเรื่องกี่หมื่นฟ้าทุกคนด้วยนะครับ
ต้องอ้อนหน่อยแล้วต้องอ้อนหน่อยแล้ว
ครับ
อ้อนหน่อย
ค่ะที่รักอ่ะอ้อนให้แฟนๆเป็น
อ้อนหน่อยดี
เนาะ
กำลังใจให้พวกเราทุกคน
อ้อนหม่าหมีหน่อยเร็ว
ครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ที่รักแล้วก็
ที่หมื่นฟ้าครับ
แล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
insert วิดีโอ
ไป insert วิดีโอลูกมา
insert วิดีโออ่ะโบกมือไปเลยจ้ะจากฝั่งนี้จ้ะ จากฝั่งนี้จ้ะไปเรื่อยๆจ้ะ ตรงไหนเนี่ย
โอเคขอภาพนิ่งนะคะกล้องกลางนะลูก
อ่ะยังไม่ถึงเหรอ
ยังยังไม่ถึงเลย
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับขอบคุณค่ะ เด็กๆ